อ่ะสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็ยังอ่าวนเวียนอยู่กับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ อุปสรรคปัญหาก็ย่อมเกิดขึ้นบ่อยนะครับผมสำหรับการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็นะครับคลิปที่แล้วเป็นการอ่า แก้ไขปัญหา ไฟไม่เข้าเครื่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะ มาดูแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับ ไฟเข้า แต่ น้ำไม่ร้อน นะครับ น้ำไม่ร้อนนะครับ สังเกตนะครับ ถ้า ถ้าเราเปิด ถ้าเราเปิดน้ำนะครับผม อ่า อย่างเงี้ยก็คือไฟตรงกลางยังยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ปรับความร้อนขึ้นนะครับ นะฮะ เนี่ยถ้าปรับขึ้นอย่างเงี้ย ไฟก็จะขึ้น อันนี้คือน้ำร้อนปกตินะครับผมเอามือจับก็อุ่นเลยนะครับ แล้วก็แล้วแต่ความต้องการของเรานะครับ แต่ถ้าเปิดขึ้นมาแล้ว ไม่มีไฟตรงกลางแบบนี้แสดงว่า อ่ามันไม่ทำความร้อนนะครับ มันจะเกิดจากสาเหตุ เบื้องต้นก็คือ น้ำไหลไม่แรงด้วยนะครับประปาไม่แรง หรือมีสิ่งอุดตันนะครับผม นะ เดี๋ยวเราจะ แก้ไขเบื้องต้นนะครับ ให้ดูว่าเราจะทำยังไง ส่วนของผมนี่มันร้อนอยู่นะครับ เนี่ยเปิดขึ้นไปมันก็ร้อนเลยนะครับ ทีนี้เราจะทำการ ปิดลงก่อนนะครับ แล้วก็ปิดน้ำนะครับผม ปิดน้ำแล้วก็ อ่าไปปิดอ่า ไปปิดสวิตช์นะครับผม ก่อน อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆดูนะครับ ปัญหานะครับมันจะเกิดจากนะครับหนึ่งนะครับ ประปาไม่แรงนะครับผมประปาไม่แรง นะครับ หรือมีสิ่งไปอุดตันน้ำนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ดูเพื่อนๆเห็นอ่า วาล์วตรงข้างๆไหมครับ ที่ชี้มืออยู่นะครับ ที่จับอยู่อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดตรงนี้ออกมานะครับ เพื่อจะทำความสะอาดนะครับผมอ่าเพื่อนๆ เดี๋ยวผมซูมนะครับ เพราะว่า อันนี้เรา ปิดน้ำก่อน หมุนออกมาเลยนะครับ หมุนออกมาเลยเดี๋ยวเราจะเห็นข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับ นั่นนะครับผมเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับผม มันจะมีสิ่งอุดตันนะครับ ตรงนี้แหละครับพลิกหน้าพลิกหลังนะครับ ให้เรา ให้เราเอาไปเปิดลองก๊อกประปาทำความสะอาดนะครับทำความสะอาด คือแนะนำให้เปิดแรงๆเลยก็ได้นะครับแต่นี้มันจะโดนขาผม ทำความสะอาดเป่าตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเข้ามา เอาเข้าทางเดิมหมุนเข้าไป ถ้ามันไม่ตรงทางเดิมมันจะหมุนไม่เข้านะครับ นะครับ หมุนให้แน่น หมุนให้แน่นเลยนะครับ ปึ๊บนะครับปึ๊บน้ำก็จะแรงและความร้อนก็จะทำความร้อนตามปกตินะครับดูครับ เห็นไหมครับ นั่นเลยครับ นะครับ สำหรับเครื่องทำความร้อนมันมันร้อนอยู่แล้วครับนะครับตอนนี้ผมปิดไว้นะครับผม เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับปัญหาเบื้องต้นก็คือเรื่องน้ำนะครับผมให้เราสันนิษฐานว่าเอ๊ะน้ำทำไมค่อย สาเหตุน้ำค่อยน้ำค่อยมันก็จะทำให้อ่า หม้อต้มมันไม่ทำงานนะครับผมแต่ไฟมันเข้าอยู่ แต่ถ้าน้ำแรงพุ่งเข้าไปในเครื่องปกติมันจะทำความร้อนตามปกตินะครับถ้าไฟไม่ขาด หรือสวิตช์ไม่โดนตัดนะครับผมลองดูนะครับเกิดจากสาเหตุตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้ที่หนึ่ง ถ้ายังไอ้นั้นอยู่ก็ตรงนี้นะครับผม กดออกมา แล้วขันเข้าไปใหม่ดูตรงความสะอาดตรงนี้แหละครับผมตรงนี้แหละนะครับ ไม่ใช่ที่อื่นเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับคลิปหน้าแล้วมาพบกันใหม่กับเทคนิคต่างๆครับสวัสดีครับ